กินละ กินละ อยู่ เอา อยู่ละ แต้มแรกนะครับ แต้มแรกมาไว อยู่นะ ผมว่า ลุ้นๆ เลย ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต้มแรก แต้มแรก เฮ้ย เดี๋ยว กล้องดีๆ ก่อน อยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ แต้มแรก ใช้เวลาบ่โดน มา มา เฮ้ย อย่านะ โอ้ย ไซส์กำลังสวยนะครับ แต้มแรกของเรา บ่อเก่าบ่อเดิมนะครับ ตามล่าตัวที่มันกัดกบยางผมขาดมื้อวานนี่ เสียดายกบยางนะ แต้มแรกของเขามาแล้วนะครับ หนึ่งแต้ม หมายเก่าหมายเดิม ไป ขออนุญาตนะครับ เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราติดตามล่าอีกสักตัวสองตัว เพื่อเขาได้อีกสักสองตัว ติดตัวสองตัวพอเลย ไซส์กำลังสวยนะครับนี่ เกือบ 4-5 ขีด บ่ถึงกับใหญ่มากนะครับนี่ ได้อยู่ 4 ขีด บ่ถึงกับใหญ่เกินไป กำลังงาม